รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กินเที่ยวมูกับครูเดียว ครูเดียวจะพาทุกท่านมาเติมพลังกายและพลังใจ ออกเดินทางท่องเที่ยว เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ชมความงดงามของวัฒนธรรม ที่แสดงออกถึงเสน่ห์วิถีชุมชนของชาวไทยที่จะทำให้คุณหลงรัก พร้อมแวะเช็คอินสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และพลาดไม่ได้กับของอร่อยของเด็ดของดัง รับรองว่าได้ความรู้คู่ความบันเทิงแบบครบอรรถรสไปพร้อมๆกันค่ะ หลายๆท่านว่า มาขอโชคลาภ เรื่องการเงิน โชคลาภเงินทองมาล้วงไหเนี่ย เขาบอกว่าถูกรางวัลรู้ไหมคะว่าขอพระโบราณขอพระเก่าอะสำเร็จทั้งนั้นเลยนะ
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะ ลองขอดูไหมอันนี้หลวงพ่อเต๋ขอความเมตตาแต่ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์สาย ไสยศาสตร์เลยสามารถทำกุมารได้คือท่านเป็นสายไสยศาสตร์ของแท้ครูถึงเชื่อมั่นกับกุมารที่ท่านปลุกขึ้นมามีชีวิตใช้คำว่ามีชีวิตดีกว่ากินเที่ยวมูกับครูเดียว สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูเดียวนะคะรายการกินเที่ยวมูกับครูเดียวนะคะวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะครูเดียวพาทุกคนมาที่มูแห่งใหม่ครูว่าหลายๆท่านรู้จักที่นี่ดีแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะวันนี้ครูเดียวไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้แขกรับเชิญของครูเดียวเป็นเด็กน้อยมากเชิญพบกับน้องจูเนียร์ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือน้อยแค่ชื่อนะครับ
เออน้อยแค่ชื่อแต่ตัวโต <laughs> นะคะวันนี้จูเนียร์จูเนียร์เคยมาวัดนี้ไหมลูก
ยังเลยครับผม
วันนี้ครูเดียวพาจูเนียร์มาที่วัดสามง่าม
อ๋อครับผม
หรือวัดอรัญญิการามนะคะที่จังหวัดนครปฐม วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวด้วย
อ่ะ
นอกจากจูเนียร์
จริงเหรอฮะ
ครูมีคนมาด้วยยืนกับจูเนียร์ตรงนี้
ใครฮะ
อ่าที่นี่เด่นดังเรื่องกุมารทอง ครูเดียวเคยมารับที่นี่ไปเลี้ยงค่ะ
อ๋อ
ถ่ายทำรายการกับครูเดียวกินเที่ยวหมู่ครูเดียวส่วนใหญ่แขกรับเชิญจะเจออะไรตลอดคือที่นี่นะคะเด่นดังเรื่องกุมารทองก็จริงแต่กุมารที่นี่ไม่น่ากลัวครู confirm เพราะว่าครูรับไปเลี้ยงแล้ว
อืม
แต่วัดนี้ดัง จากหลวงพ่อเต๋ ท่านเด่นดังวิชาอาคมด้านไสยศาสตร์วัดนี้ถูกสร้างขึ้นจากหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงฮะ
หลวงพ่อแดงเป็นลุงของหลวงพ่อเต๋ทั้งสองท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด สามง่าม
อ่าฮะ
ทั้งสองท่านเลยแต่ก่อนหน้านี้ท่านอยู่ที่วัดกาหลงสมุทรสาครแล้วท่านก็เลยพาหลวงพ่อเต๋ซึ่งเป็นหลานน่ะมาด้วยแล้วท่านก็ให้หลวงพ่อเต๋บวชเป็นเณรก่อน
อืม อืม
ตั้งแต่อายุสิบสามขวบก็มีการบวช แล้วพอหลังจากนั้น หลวงพ่อแดงก็มรณภาพ
อืม
หลวงพ่อเต๋ก็ไปอยู่กับหลวงพ่อทาซึ่งเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อแดง
อืม
แล้วท่านก็เลี้ยง หลวงพ่อเต๋มาแล้วหลวงพ่อเต๋ก็เริ่มไปธุดงค์ที่นู่นที่นี่ตอนบวชพระค่ะก็มีการธุดงค์ไปตามที่ต่างๆแล้วพอไปถึงปุ๊บนิมิต
อืม
นิมิตว่าท่านเห็นว่ามีเทวดามาบอกว่าให้เข้าไปในโบสถ์นะในโบสถ์นี้มีของดีอยู่ตื่นเช้ามาท่านก็เลยเข้าไปในโบสถ์เจออะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
เจอตำรากุมาร กุมารเนี่ยค่ะที่ครูไปบูชาตอนแรกที่ครูมากับเพื่อนน่ะครูก็ไม่กล้าบูชาแต่วันนั้นครูอยากได้มากเลยอ่ะพอครูไปดูที่หน้าตู้ที่มีกุมารนะคะ
อืม อืม
แล้วแบบ ครูชอบองค์นี้มาก คือยังไงก็ต้องพาไป
อืม
แล้วครูตัดสินใจบูชาไปเลยอ่ะ สิบสี่ปีแล้วค่ะ รู้ไหมจูเนียร์มีเรื่องเล่าหลากหลายมากของหายลูกศิษย์ของหายครูก็ให้กุมารครูช่วยหาครูจะมีวิธีการเลี้ยงแต่ครูอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเราบูชาไม่ถึงครูไม่แนะนำเพราะอย่างครูครูให้ข้าวทุกวันเว้นจากครูไปต่างประเทศครูก็ไม่ได้ให้และน้ำแดงครูซื้อน้ำแดงที่เป็นน้ำอัดลมเลย
อืม อืม อืม
ยี่ห้อดีเลยอย่างดีเลย
ผมอยากรู้ทำไมเราต้องไหว้น้ำแดง
กุมารเหมือนเด็กไงคะ
อ่าฮะ
ทานน้ำแดงเป็นความเชื่อโบราณที่เขาทำกันมานานแล้วอะว่าต้องเป็นน้ำแดงแต่บางคนอาจจะไปชงเป็นเอ่อน้ำแดงที่เป็นน้ำหวานแต่ของครูเดียวเป็นน้ำแดงน้ำอัดลมทุกครั้งที่ครูเดียวพาแขกรับเชิญมาสถานที่ที่เป็นวัดสิ่งแรกที่จะพาไปกราบพระประธานของวัดเปรียบเหมือนเอ่อผู้ใหญ่ที่วัดประจำวัดเราต้องไปบอกกล่าวก่อนว่าเรามาถ่ายรายการ
อืม อ๋อครับ
นะคะไปกันยังคะ
ไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะป่า อ่าตอนนี้มาถึงที่หน้าโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนะคะโบสถ์ที่นี่มีพระประธานสององค์องค์แรกนะคะเป็นพระประธานชื่อพระพุทธบารมีศรีมงคลเป็นพระประธานที่หลวงพ่อเต๋และชาวบ้านร่วมกันสร้าง
ครับผม อืม เจ้าอาวาสองค์ที่สอง
ถูกต้องอุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ องค์ที่สองคือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสร้างถวายวัดสามง่าม อันนี้หนูก้าวเท้าซ้ายนะลูก
ข้าวสาย
เท้าซ้าย อ่าจูเนียร์คะด้านหลังของจูเนียร์เห็นยังลูก
ครับผม ครับผม
องค์บนสุดคือพระประธานที่เมื่อกี้ครูเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อเต๋และชาวบ้านได้สร้างขึ้น
อืม
ส่วนองค์ตรงกลางก็คือเป็นพระประธานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสร้างให้วัดแล้วข้างล่างก็คือพระพุทธชินราชเดี๋ยวเรากราบพระประธานกันวันนี้เรามาถึงบ้านท่านเรามากราบขอพร
ได้ครับ
พึ่งบารมีขอพรหนูเป็นเด็กสมัยใหม่เนาะขอความเป็นสิริมงคล
ครับผม
ให้ตัวเราขอบารมีท่านเปิดทาง วันนี้เราสบายใจแล้ว เดี๋ยวครูจะพาจูเนียร์ไปกราบหลวงพ่อแดงที่เป็นเจ้าวัดองค์แรกที่เป็นคนสร้าง
อ่า
วัดนี้หนูออกเท้าขวานะลูก
ออกเท้าขวาครับ
อ่ะตอนนี้ครูพาจูเนียร์มาที่หน้าศาลาหลวงพ่อแดงอนุสรณ์
ครับผม
ที่วัดสร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราระลึกถึงหลวงพ่อแดงถ้าใครอยากมาขอพรก็ให้ขอพรที่นี่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวเราขอพรเพราะว่าท่านเด่นมากในเรื่องเมตตาเมตตามหานิยมดังนั้นจูเนียร์อาจจะสามารถขอพรท่านให้ผู้ใหญ่รักและเมตตาเนาะ เดี๋ยวครูพาจูเนียร์ไปไหว้
อ่าเดี๋ยวฝากครับ
ที่โบสถ์เก่าดีกว่าค่ะมา และตอนนี้ครูเดียวก็พาจูเนียร์มาอยู่หน้าโบสถ์เก่าหลวงพ่อแดงแต่ข้างหน้าโบสถ์นะคะจะมีรู้จักพระรูปนี้ไหมคะ
ครับผม พระสังกัจจายครับ
อ๋ออ่านป้ายเลยพระสังกัจจายทราบไหมว่าพระสังกัจจายเขาขอเรื่องอะไรขอความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยการเงินความอุดมสมบูรณ์ก็คือขอความร่ำรวยอย่างที่ฮ่องกงอ่ะตอนที่เขาสร้างสะพานใต้น้ำทะเลใช่ป่ะเขาก็เอา
ร่ำรวยอ๋อ อ่าใช่ใช่ครับ
นักแสดงหญิงอ้วนๆเป็นคนวิ่งนำนะก็อย่างครูเนี่ยโง่เฮงอย่างครูอ่ะเขาบอกไปอยู่กับใครคนนั้นรวยหนูสนใจครูไปอยู่ด้วยไหมหนูสนใจครูไปอยู่ด้วยไหม
อ๋อ เมื่อกี้ในหัวผมยังนึกถึง ผมยังนึกถึงนี่อยู่เลย
น้อง น้องจูเนียร์ตามมุกครูไม่เคยทันเลยอ่ะ
กำลังวิ่ง เหนื่อยแน่เลยถ้าวิ่งวิ่งข้ามสะพานเหนื่อยแน่เลยในหัวผมยังอยู่นี่
อย่างเงี้ย
ครับผม
สบายใจใช่ไหมครับ
สบายใจครับ
เดี๋ยวมีเงินเข้าบัญชีละแต่ครูแต่ครูบอกให้เลี้ยวเข้ามาหาครู
ขอเลยฮะ
ขอเลยมาขอครูแทน
ขอคุณ
เดี๋ยวเราเข้าทางด้านซ้ายเข้าประตูซ้ายเราเข้าไปในโบสถ์กัน
ฮะ
โบสถ์เก่า ครูเดียวชอบแบบเนี้ยครูชอบอะไรที่มันเก่าๆมันมีความขลังถ้าโบสถ์เก่าต้องมีแบบจิตรกรรมฝาผนังแบบโบราณโบราณแสดงว่านี่เขาน่าจะเลาะออกแล้วยังไม่ได้ทำใหม่ น่าจะมีอายุหลายร้อยปีรู้ไหมคะว่าขอพระโบราณขอพระเก่าอ่ะสำเร็จทั้งนั้นเลยนะ
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะ ลองขอดูไหมลองขอดูอ่ะเดี๋ยวนั่งขอพรกันค่ะ ครูเชื่อว่าการขอพรที่เนี่ยในโบสถ์แห่งนี้สำเร็จค่ะครูขออะไรขอให้รายการดังๆปังๆค่ะขอให้ครูเดียวร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านบาทเลยค่ะได้เงินง่ายๆดังๆปังๆ โอเคตอนนี้ครูพาจูเนียร์มาอยู่หน้าศาลา ข้างในจะมีสรีระของหลวงพ่อเต๋
ครับผม
เดี๋ยวเราไปขอเรื่องงานกันเป็นสรีระที่เขาไม่ได้เผาอะนะคะเดี๋ยวเราไปดู
อืม ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวทางด้านข้างในเดี๋ยวพาไปดูกุมารด้วยเชิญเลยค่ะ อันนี้หลวงพ่อเต๋ขอความเมตตาลูกแต่ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์สายไสยศาสตร์เลยสามารถทำกุมารได้คือท่านเป็นสายไสยศาสตร์ของแท้ครูถึงเชื่อมั่นกับกุมารที่ท่านปลุกขึ้นมามีชีวิตใช้คำว่ามีชีวิตดีกว่าแล้วก็กุมารทั่วๆไปอ่ะเราจะเห็นกุมารตามที่ต่างๆอาจจะเป็นทรงยื่นเคยเห็นใช่ไหมคะเป็นยืนเป็นแต่ของท่านเป็นกุมารองค์อย่างเงี้ย จริงๆแต่ของครูเป็นรุ่น รุ่นมหาลาภสมัยหลวงปู่แย้มครูจำชื่อรุ่นไม่ได้เอาไปแล้วใช้งานได้จริง แต่เดี๋ยวเราไหว้หลวงพ่อเต๋ก่อนเรากราบหลวงพ่อเต๋ข้างด้านในอะค่ะเป็นเออสรีระท่านเดี๋ยวเราไหว้ขอพรหลวงพ่อเต๋
ได้ครับผม
อันนี้ขอเรื่องงานเลยลูก อ่าตอนนี้ครูพาจูเนียร์มาที่หน้ากุมารทองเจ้าสัวทองซับโต
ครับผม อืม
ศักดิ์สิทธิ์หลายๆท่านว่า มาขอโชคลาภ เรื่องการเงินโชคลาภเงินทองมาล้วงไหเนี่ย เขาบอกว่าถูกรางวัลถ้าคนที่จะมาบนครูจะบอกเคล็ดลับ
อืมยังไงนะครับ
บนด้วยอะไรรู้แล้วสำเร็จรู้ป่ะไก่ทอด
ไก่ทอด
แต่ไม่บอกยี่ห้อ
หาดใหญ่หาดใหญ่
น้องชอบมาก
อ่า
ถ้ามาบนด้วยไก่ทอดเจ้าดังเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะสำเร็จ เดี๋ยวเราให้จูเนียร์ ขอพรก่อนจูเนียร์ว่าคาถาน้องก่อนปุ๊บเดี๋ยวครูให้จูเนียร์ล้วงว่า ได้เลขอะไรมีน้องสองคนมองจูเนียร์แล้วยิ้มอยู่ด้วยข้างใน อันนี้เป็นกุมารลืมบอกว่าเป็นกุมารที่ทางวัดสร้างขึ้นเนาะให้คนมาขอแล้วก็อย่างที่ครูเดียวบอกจูเนียร์ว่า เขามี กุมารที่สร้างขึ้นและเราสามารถที่จะนำไปบูชาที่บ้านได้
อืม
เคยมีข่าวว่ากุมารรุ่นแรกที่หลวงพ่อเต๋สร้างขึ้นคนมาบูชาเป็นรุ่นแรกของเอ่อหลวงพ่อเต๋
ครับผม ครับ
แล้วถูกขโมยไป
อืม
เพราะว่าคนจีนน่ะเขามีความเชื่อว่าเขาชอบสายมูใช่ป่ะ
อือฮึ
เขาก็จะนำไปเลี้ยงเพราะเขาเชื่อเรื่องตรงนี้รู้ไหมว่ากุมารรุ่นแรกที่หลวงพ่อเต๋สร้างขึ้นมีมูลค่าเท่าไหร่ทราบไหม
ไม่ทราบครับ
เนาะ สองล้านบาท
สองล้านบาทเลยฮะตรงนี้มีอีกไหมฮะ
เออ ตรงนี้จะหยิบไปใช่ไหม จะหยิบไปใช่ไหมเดี๋ยวครูพาไปดูแต่ก่อนที่จะพาไปดูหนูล้วงไหให้ครูก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคครับ อ๋อ
อ่า อะไร โอ้ เดี๋ยวครูดูด้วยครูจะไปซื้อลอตเตอรี่ มีแอบมีแอบโอ้โอ้ยเลขนี้มาแรงเลขนี้มาแรง ให้ถ่ายเลขคู่หรือเลขคี่
เลขคู่ครับ
โอ้โห
น่าจะเลขหก
น้องคืออับดุล หนูล้วงหายได้เลขอะไรลูก
ห้ากับสองครับ
ห้ากับสองดูดิ รถรถอันนี้คือนู่นหมดเลยอ่ะ สองห้าหมดเลย จูเนียร์ทำงานเป็นคนเดียวก่อนนะลูกนะครูขอไปแผงก่อนครูครูขอไปก่อนครูขอครูขอรีบไปครูขอรีบ
ทำงานก่อน ยังไม่หมดครับยังเช้าอยู่
อายุ ไม่ครูครูให้หนูทำงานแทนครูไปก่อน
อ๋อ
หนูทำงานแทนไปก่อนครูกลัวหมด
ได้ครับผม
เดี๋ยวครูกลัวเลขหมดครูกลัวเลขหมดเดี๋ยวครูไป
และนี้ก็กินเที่ยวกับครูจูครูจูนะฮะ
งู กับครูจู กินเที่ยวมูกับครูจู
กินเที่ยวมูกับครูจู
มันเดี๋ยวครูฝากรายการไว้กับน้องก่อนนะคะครูขอไปดูกระดาษก่อนนะคะ
ครับผมครูไปที่แผงแล้วนะฮะผมก็ เดี๋ยวนี้ไปซื้อออนไลน์ได้ครับครูไม่ต้องเดินด้วยไม่เหนื่อยโอเคนะครับผมแล้วต่อไปเราจะไปที่วัดพะเนียงแตกกันนะครับผมไปนะฮะ
หลวงพ่อทาท่านเด่นดังเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแม้กระทั่งเจอคนไม่ดีขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เออผมเห็นมาสักพักแล้วทำไมที่นี่เสือเยอะมาก
อ๋อเพราะว่าหลวงพ่อทาท่านเกิดที่ตำบลหนองเสืออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีชาวบ้านและคนส่วนใหญ่จะเรียกท่านว่าหลวงพ่อเสือ กินเที่ยวมูกับครูเดียว สนับสนุนโดยบริษัท เอ็ม ฟิวชั่น จำกัด ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก
วัดพะเนียงแตกครับผม
หลวงพ่อทาที่เมื่อกี้จำได้ไหมคะตอนเบรกที่แล้ว
ครับผม
ตอนเปิดรายการครูแอบแย้มมานิดนึงว่าหลวงพ่อเต๋ที่วัดสามง่ามท่านไปเรียนวิชากับหลวงพ่อทาเพราะหลวงพ่อทาเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน
โอเค อืม ครับผม
บวชให้ท่านแล้วปรากฏว่าหลังจากที่หลวงพ่อแดงมรณภาพ
อือฮึ
ท่านก็ไปอยู่กับหลวงพ่อทาหลวงพ่อทาเนี่ยนะคะ ความกว้างสิบห้าเมตรสูงเท่าไหร่ไหมคะสิบเก้าเมตรค่ะที่องค์ท่านได้บรรจุอัฐิขององค์ท่านไว้ที่หัวใจ
เท่าไหร่ครับ อืม
ตรงด้าน
ก็คือตอนตอนที่สร้างเลยใช่ไหม
ตรง ที่สร้างค่ะพาจูเนียร์มากราบไหว้เพราะว่าหลวงพ่อทาท่านเด่นดังเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแม้กระทั่งเจอคนไม่ดีขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วถ้าถ้าขอแล้วสักพักเราเหลือคนเดียวเลยอะฮะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะลูก
หรือว่าจริงๆเราคือไม่ดี
เราต้อง <laughs> คือสรุปตัวเราไม่ดีเอง เอาคนเดียวเลย
เอ๊ะเอ๊ะทำไมช่วงนี้อยู่คนเดียวเหงา
เออเอ๊ะชักงงๆเลย
ใช่กู
ตรงนี้จูเนียร์จะเห็นเป็นม้าใช่ไหมคะเพราะว่าม้าเป็นยานพาหนะของหลวงพ่อทา มีเรื่องเล่าว่าท่านเคยจะไป
อืม
บวชพระ ที่วัดสามง่าม
อืม
ท่านก็เลยขี่ม้าจะไปบวชพระแต่ระหว่างทางมีโจรมาดักปล้นม้าท่านท่านก็บอกว่า ขอให้ท่านไปบวชพระก่อนได้ไหมท่านก็ลงสะกดให้รอท่านอยู่ที่นี่เดี๋ยวบวชพระเสร็จท่านจะเอาม้ามาให้
อืม
แต่ระหว่างที่ท่านพูดท่านก็ลงมนต์เรียบร้อยแล้ว
อืม
โจรก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นแล้วท่านก็ไปบวชพระ แล้วพอกลับมา โจรก็ยังอยู่ที่เดิมท่านก็คลายมนต์
แล้วก็ให้มา
แล้วหลังจากนั้นท่านจะให้ม้าแต่โจรไม่เอาแล้ว
อ๋อ
เวลามาขอพรจากม้าก็ให้ขอเรื่องบริวาร
เออผมเห็นมาสักพักแล้วทำไมที่นี่เสือเยอะมาก
อ๋อเพราะว่าหลวงพ่อทาท่านเกิดที่ตำบลหนองเสืออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีชาวบ้านและคนส่วนใหญ่จะเรียกท่านว่าหลวงพ่อเสือ สมัยก่อนวัดพะเนียงแตกเนี่ยเป็นวัดร้างแล้วพอท่านมานั่งสมาธิปุ๊บก็มีเทวดาเหมือนท่านได้ยินเสียง คนพูดว่า ตรงเตงตรงใต้อะไรอยู่ใต้ตรงเตงตรงเตงคืออะไรรู้ไหมคะคือคือระฆังเออความหมายคือว่าในเสียงที่ท่านกำลังนั่งสมาธิแล้วได้ยินเทวดามาบอกว่าให้ขุดสิขุดใต้พื้นท่านก็เจอระฆัง
ไม่ใช่ ระฆัง อ๋อ อืมอืม
หลังจากนั้นก็ขุดเจอเงินทองเต็มเลยค่ะท่านก็เอาเงินทองเนี่ยมาสร้างวัดเลยค่ะเป็นวัดพะเนียงแตกคือสาเหตุที่ชื่อวัดพะเนียงแตกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าท่านน่ะเล่นพลุ
อืม
แล้วท่านน่ะปิดปากพลุปรากฏว่าพลุระเบิดระเบิดเป็นพะเนียง แบบแตกเลยแล้ว
พะเนียงคืออะไรนะฮะ
แต่ท่านไม่เป็นอะไรเลยเขาเรียกว่าไฟพะเนียงอ่ะ
ไฟพะเนียง
ภาษาโบราณเป็นไฟพะเนียงคนอูชาวบ้านเลยศรัทธาเลยให้ชื่อวัดนี้ว่าวัดพะเนียงแตกก่อนที่จะเป็นวัดพะเนียงแตกชื่อว่าชื่อว่าวัดปทุมคงคารามเมื่อกี้พาไปหาหลวงพ่อเต๋
อืม
เรื่องเมตตามหานิยมอันนี้มาแคล้วคลาดปลอดภัยโอ้ได้ครบเลยนะเนี่ยเราเนี่ยกลับไปได้ครบเลยนะเนี่ยถ้าขับไปแล้วไม่รู้จักครูเดียวแล้วครูเดียวไม่รู้จักจูเนียร์แล้วก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นของไม่ดีของกันและกันแล้ว
ไม่ครบเลยนะ
<laughs> ไม่รู้แล้วของใคร ตอนนี้ครูพา จูเนียร์มาอยู่หน้าพระประจำวันเกิด
<laughs> ครับผม
จูเนียร์เกิดวันอะไรนะคะ
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ใช่ไหมรู้ไหมว่าพระประจำวันเกิดของเราชื่อพระอะไร
ปางลำพึงฮะ
ห้ามมองนี่
<laughs> ปางลำพึงครับ
ปางรำพึงปางรำพึงนะคะ
ปางลำพึงฮะ
ที่เอามือสองข้าง อกไว้ใช่ค่ะอันนี้เป็นพระประจำวันเกิดของเราสำหรับคนวันศุกร์ครูแนะนำเลยถ้าต้องการใส่บาตรตอนเช้าคิดอะไรไม่ออกเอ๊ะจะใส่บาตรด้วยอะไรดีของคนวันศุกร์ใส่บาตรด้วยน้ำตาลสดหรือขนมตาลแล้วชีวิตดีมาก
อือ อือฮึ
ใส่แล้วกรวดน้ำด้วยนะ
ครับผม
ใส่เสร็จต้องกรวดน้ำถ้าดวงของจูเนียร์อยากไหว้ไม่ไหว้พระราหู
อืม
ไม่ไหว้พระราหูครูไม่แนะนำ
ได้ครับผม
แต่ถ้าอยากจะทำบุญให้พระราหูใส่บาตรแล้วถวายบุญให้ท่าน
อืม
ส่งบุญให้ท่านแทนถวายท่านแทนแต่ถ้าไหว้พระครูแนะนำเลย ของจูเนียร์ต้องไหว้พระนอนนอนที่ดีนอนไม่เหนื่อย นอนอย่างนี้ มืออย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เอาเหนื่อยนะคะขอสำเร็จขอเรื่องเงินอยากได้เงินไหมคะ
อยากได้ครับผม
เออที่อย่างนี้กระตือรือร้นอยากได้เลย
ครับผม เรื่องเงินผมจริงจังอะ
จริงจัง
นี่ต้องหาแฟนคนวันไหนนะครับ
ถ้าแฟนที่ดีคือคนวันอังคารหาไว้เลยมียังยังไม่มีไหมไปหาวันอังคาร อันนี้ครูให้หนูทำบุญระฆังนะเพื่อให้จูเนียร์มีชื่อเสียงโด่งดัง ดังรวย โอ้โห คมคมมีคมมีคม อร่อยไหม
เผ็ดจริง
จริงเหรอ
อยากรู้ว่าจะเผ็ดแค่ไหนกันเชียว เอ่อตอนแรกคิดว่าเข้าไปมันจะเผ็ดใช่ไหมครับ หวาน
ใครหวานระหว่างนี้กับครูใครหวานกับกัน ตอบดีๆนะ
ครูครูหวานกว่าครับ
เอ้า น้องอยู่เป็นนะ
อยู่ไปนะอยู่ไปนะ
น้องอยู่เป็นนะ กินเที่ยวมูกับครูเดียว อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมจีนแกงป่าปลาดุกตากล้องซอยโรงสีนะคะซึ่งห่างจากวัดพะเนียงแตกที่เมื่อกี้เราไปไหว้พระกันมาเพียงสี่กิโลเอง
อืม โอ้ใกล้มาก
ชอบทานขนมจีนไหม
ชอบครับตอนนี้หิวแล้วฮะ
หิวมองแล้วฉันมองหม้อแล้วมองหม้อแต่ก่อนอื่นมารู้จักเจ้าของร้านก่อน
ตอนนี้เล็งแล้วครับว่าจะกินอะไรดี ได้ครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาร์คครับผมใช่ครับผม
ชื่อปาร์ค เปิดนานยังคะร้าน
เปิดมาได้ครบหนึ่งปีเดือนที่แล้วครับ
ลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าก็เรื่อยๆครับผม
เนี่ยครูคิดว่าลูกค้ามาตามกลิ่น
<laughs> ครับ
หอมมากขอดูเมนูแรกหน่อยก่อน
ครับผมเมนูแรกนี่เลยครับผมครูอันนี้ระวังร้อน
ขอดูเมนูแรกอะไรคะเนี่ย อืม
ร้อนไหมครับ
นะครับอันนี้เป็น
ร้อน
เป็นน้ำยากะทิปลาช่อนนาครับใช่ปกติจะทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันเสาร์อาทิตย์ที่ได้ปลาช่อนนาด้วยนะครับ
ไม่ร้อน อ๋อปลาช่อนนาวันธรรมดาจะมี อัน อ๋ออันนี้คือรายการ
ใช่ ทำเพื่อครูเลยครับผม
โอ้สาธุขอบคุณมากเลยโอ้บุญปากของเราสองคนโชคดีมากแล้วอันนี้เมนูอะไรคะ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นแกงป่าครับผมแกงป่าอันนี้จะใช้ลูกชิ้นปลาแต่เราจะใช้ลูกชิ้นปลาเยาวราชครับ
แกงป่า อ๋อ เอาอันนี้แกง
อันนี้เป็นขาไก่ครับเป็นแกงป่า
ขาไก่
อืม
เหมือนกันใช
อ๋อ โหน้ำลายเริ่มไหลแล้ว
่
ถ้าผมเล็งเล็งเล็งอยู่
แล้วเมนูนี่คะ
อันนี้เป็นแกงป่าปลาดุกครับผม
ของโปรดครูปลาดุกนี่แกงไก่เขียวหวานไก่
อันนี้เป็นเขียวหวานไก่ครับครู
โหของโปรดเหมือนกันเผ็ดมากไหมคะ
ใช่อันนี้ไม่เผ็ดครับเด็กๆก็ทานได้
อืมแล้วอันนี้อะไรคะ
และอันนี้เป็นน้ำพริกถั่ว
น้ำพริกน้ำพริกไม่เผ็ดแน่นอนหวานของ
ไม่เผ็ดครับผม
อ๋อมีถั่ว
โปรดเลยเหมือนกัน
ใช่ทานคู่กับน้ำยาจะอร่อยมากอันนี้เป็นซี่โครงตุ๋นเห็ดหอมครับ
นี่พะโล้ปะคะ ขออนุญาตดูอ๋อคล้ายๆ
โอ้ยผมเล็งอัน
มันจะไม่
พะโล้
นี้แล้วกันนะ
มันจะไม่ไม่ใช่พะโล้ครับครูจะเป็นแบบตุ๋นเครื่องยาจีนนะครับ
อ๋อ แล้วนี่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นแกงป่าสันคอหมูครับตัวนี้จะใช้สันคอหมูสไลด์มาทำมันจะมีมันแทรกนะจะไม่แข็ง
อ๋อ เผ็ดมากไหม นิดนึง
เอ่อเผ็ดน้อยกว่าแกงป่า ใช่ครับ
อ๋อ และถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้วจูเนียร์อยากลองอะไรก่อนอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยผมว่าอันเนี้ยแปลกสุด
อ่ะลองลูก
สำหรับการกินขนมจีน
อ่ะ ครูอาจจะเปิดจากปลาดุกนะคะแต่เขาบอกปลาดุกเผ็ดใช่ไหมลองนิดนึง
เผ็ดประมาณหนึ่ง อร่อย
อร่อยไหม
เข้ากันอยู่นะ
เป็นรสยังไง
มันหอมอ่ะหอมเครื่องเทศหอมหอม
คล้ายๆพะโล้ไหมคะ
ผมว่าคล้าย
อืมผงพะโล้ อร่อยไหม
เผ็ดจริง
จริงเหรอ
อยากรู้จะเผ็ดแค่ไหนกันเชียว
<laughs> จริงนะ
เผ็ดจริง
จริง
แต่อร่อยแต่อร่อย อ่าตอนแรกคิดว่าเข้าไปมันจะเผ็ดใช่ไหมครับ หวาน
ใครหวานระหว่างนี้กับครูใครหวานกับกัน ตอบดีๆนะเอ้า
ครูครูหวานกว่าครับ
น้องอยู่เป็นนะ
อยู่ไปนะอยู่ไปนะ
น้องอยู่เป็นนะพรณวัฒน์ยังบอกครูที่หนึ่งเลย
นี่
มันจูเนียร์ต้องอยู่เป็นนะลูก
ครับผม
<laughs> น้องเลยจะทุบไข่ ต้องลองหมูทอด แต่ครูว่าจูเนียร์ทานไม่ได้ เพราะเพิ่งทำฟันมามันสี่ไม้นี้จะเป็นของครูคนเดียว
น่าจะแข็งไป ไม่สนไม่สน
ไม่ ไม่สนกับการทำฟัน
ใช่เราใช้ฟันหน้าแท้เอาได้
เอาเอาหนูลองขูดอร่อยอร่อยแต่อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อยตรง
แต่ว่าต้องกินกับข้าวเหนียว อืมน้ำยาอร่อยจริง
ลองเขียวหวานผมขอใส่น้ำชุ่มๆอันนี้ไม่ได้โชว์คนดูนะ โชว์ทีมงานที่อยู่ข้างหลัง
นี่ อร่อยไหม อร่อยนะ <laughs> มาคุณใช่ไหมน้ำพริกน้ำพริกมันเป็นแบบน้ำพริกไม่หวาน อร่อยทุกอย่าง ไหนลองทำให้รู้ซิให้มีความเชื่อจริงๆนะ เป็นไงฮะ
อืม ติดคอแล้วนึงนะ โอ้ฟิน
เป็นไง
ฟินมากได้รับถึงคอลลาเจนที่อยู่ข้างในแบบซึมซาบไว้อย่างเต็มที่น่าตึง
นี่ อ่ะอันดับสามคืออะไร
อันนี้
อันดับสาม
แกงเขียวหวานอันนี้สองแล้วกันครับ
นี่อันดับสอง แล้วอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอันนี้
อ่ะไม่ใช่ครูเหรอ
อันดับศูนย์นะไม่มีอันดับอยู่เหนือกว่าทุกอย่าง
นี่
นี่
อยู่เป็น ท่านผู้ชมอยากมาทาน
ครับผม
อยู่ที่ไหนร้านนี้
ครับผมร้านแกงป่าปลาดุกตากล้องนะครับผม
ชื่อร้านอะไร อืม
ตำบลตากล้องจังหวัดนครปฐมครับ
อืมถ้าใครแวะมาไหว้พระที่วัดพะเนียงแตกหลวงพ่อทามามูลอยตามครูเดียวและจูเนียร์อย่าลืมแวะมาทานขนมจีนได้ร้านแกงป่าปลาดุกตากล้องนะคะซอยโรงสีแวะมาได้ ครู confirm ว่าอร่อยจริงๆตอนนี้อยากให้จูเนียร์ฝากผลงานหน่อย
ครับผมฝากน่านฟ้าชลาลัยด้วยนะครับผม
ละครใช่ไหม
ละครฮะ
แล้วแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
อ่ามีธี่หยดภาคสองครับสิบตุลาคมนี้นะครับผม
อ๋อภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับผม
ต้องรอดูฝากทุกคนติดตามผลงานน้องจูเนียร์ด้วยนะคะวันนี้รายการ
นะ
ต้องขอขอบคุณน้องจูเนียร์ที่มาสร้างสีสันอย่าลืมนะคะติดตามรายการกินเที่ยวมูกับครูเดียวนะคะทุกคืนวันพฤหัสห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องสามนะคะคืนนี้ครูเดียวกับน้องจูเนียร์ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กินเที่ยวมูกับครูเดียว